เวลาเปลี่ยนคนเปลี่ยนพฤติกรรมเปลี่ยน แล้วงานบริการควรเปลี่ยนไปเป็นแนวไหนดี ในรูปแบบการให้บริการแบบเดิมๆก็คือ ลูกค้าต้องโทรไปหาเจ้าหน้าที่ ลูกค้าต้องเดินไปหาที่เคาน์เตอร์ และมีการให้บริการที่มีขั้นตอนต่อเนื่อง 1 2 3 4 และใช้เวลารอคอยที่นาน รูปแบบการให้บริการแบบใหม่ เวลาเปลี่ยนไปแล้ว เราต้องให้บริการแบบ self-service ก็คือการให้ลูกค้านี้เนี่ยได้สัมผัสบริการด้วยตัวเอง เพื่อจะลดเวลา ลดการรอคอยทำให้ลูกค้าได้รับความสะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้น และสิ่งที่สำคัญก็คือการทำให้องค์กรของเรานี้เนี่ยมีค่าใช้จ่ายที่ต่ำลง ถูกลง มีต้นทุนที่น้อยลงด้วย ยกตัวอย่างเช่น ทุกวันนี้นะครับถ้าเราเป็นร้านอาหารเราสามารถส่ง QR code ให้ลูกค้านี้เนี่ยออเดอร์ในเมนูที่ลูกค้าต้องการได้ผ่าน QR code ในจอมือถือของเขาเลย เมื่อเขาออเดอร์เสร็จปุ๊บออเดอร์ก็จะไม่มีผิดพลาด รวมถึงการเก็บชำระเงินก็สามารถทำได้ทันที และการรอคอยเจ้าหน้าที่ที่มารับออเดอร์ก็จะหายไปเลยในเรื่องของขั้นตอนนี้ หรือตัวอย่างเช่น ร้าน KFC McDonald's มีการทำหน้าจอใหญ่ ๆ ที่ให้ลูกค้าไปแตะสัมผัส และออเดอร์เมนูที่ตัวเองต้องการ รวมไปถึงการชำระเงินจนแล้วเสร็จเรียบร้อย และก็ได้รับใบเสร็จพร้อมเลขที่สามารถไปรับสินค้าได้เลย รวมไปถึงการที่ KFC ให้ลูกค้าไปกดน้ำเองได้ตามที่ตัวเองต้องการ ได้ตามจำนวนที่ตัวเองต้องการแบบบุฟเฟ่ต์แต่สิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อองค์กรที่แท้จริงก็คือทำให้ตัดเรื่องของคนในการเตรียมการเสิร์ฟน้ำได้ไปในพริบตา รูปแบบแบบนี้นะครับจะมีมากขึ้นเรื่อยๆ ที่เราเรียกว่า self-service เราสามารถเรียนรู้เรื่องราวเหล่านี้ได้เพิ่มเติมในเรื่อง Service Innovation นวัตกรรมบริการ